สืบนครบาลรวบสาวแสบหลอกขายกระเป๋าหลุย แต่ส่งนมสด4กล่อง พบหนีหมายจับนานเกือบ10 ปีอ้าง ไม่รู้ถูกนำบัญชีธนาคารไปใช้ล่าสุด เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 1 มกราคม 2568 จับกุมได้บริเวณหน้าหอพัก ภายในซอยร่วมใจ 5 แขวงคลองถนน เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ที่ผ่านมาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมลงวันที่ 18 มิถุนายน 2558 ข้อหาฉ้อโกงประชาชน เกี่ยวข้องกับประเด็นทางจริยธรรมคือการใช้คอมพิวเตอร์ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย สืบนครบาลร่วมกันสืบสวนติดตามตัวผู้ต้องหา เป็นชายอายุ 33 ปี สัญชาติจีน ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยใช้กำลังประทุษร้ายตรวจยึดของกลาง จับกุมตัวได้ที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งถนนเพชรบุรีแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพพฤติการคือมีผู้เสียหายซึ่งเป็นนิสิตปีหนึ่งของมหาวิทยาลัย ชื่อดังอายุ 18 ปีได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจพญาไทว่าได้ถูกชายหนุ่มชาวจีนข่มขืน โดยเหตุเกิดในช่วงเย็นของวันที่ 19 พฤศจิกายน 67 หลังการจับกุมชุดสืบสวนขยายผลพบข้อมูลในโทรศัพท์คนร้ายเป็นจำนวนมาก โดยมีคลิปของเหยื่อผู้เสียหายถูกกระทำชำเราอย่างซาดิสแล้ว ยังพบคลิปที่คนร้ายได้มีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวรายอื่นๆอีกหลายราย และที่น่าตกใจคือพบคลิปการไปแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาวตามที่สาธารณะเป็นจำนวนมาก และยังพบหลักฐานอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องเพศ หลังจับกุมขยายผลได้นำตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจพญาไทดำเนินคดีต่อไป เกี่ยวข้องกับประเด็นทางจริยธรรมคือการใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายผู้อื่นให้เกิดความเสียหาย โดยการเผยแพร่ภาพคลิปเสียงอนาจาร